สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูไลอีกครั้งนะคะ ในหน่วยเราและอาเซียน สำหรับวันนี้คุณครูมีเพลง เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติของสิบประเทศอาเซียนมาให้เด็กๆได้ฟังกันด้วยละค่ะ เด็กๆพร้อมจะไปฟังกับคุณครูหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ Let's go!
ดอกคูณดอกไม้ของไทย ดอกคูณดอกไม้ของไทย ฤดูไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซินปอล้านชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยินรวมทั้งแผ่นดินคือดอกไม้อาเซียน ดอกคูณดอกไม้ของไทย ฤดูไงดอกไม้พม่า ลำดวนของกัมพูชา ดอกจำปาดอกไม้ของลาว สิงคโปร์แวนดากล้วยไม้ บรูไนซินปอล้านชวา มาเลเซียคือดอกชบา กล้วยไม้ราตรีอินโดนีเซีย ดอกบัวดอกไม้เวียดนาม พุดแก้วงามดอกไม้ฟิลิปปินส์ ดอกไม้ที่คุณได้ยินรวมทั้งแผ่นดินคือดอกไม้อาเซียน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงดอกไม้ประจำชาติของสิบประเทศอาเซียน เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย อ่า ว่าดอกไม้อะไรเป็นของประเทศอะไรคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกฟัง แล้วก็ฝึกร้องกันนะคะ และอย่าลืมส่งคลิปน่ารักน่ารักมาให้คุณครูได้ชื่นชมกันบ้างค่ะ และเจอกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย